สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเอา เพมหน้าไต้หวัน นะต่อขนาดเล็กกันแล้วกันนะฮะประมาณสัก ฟุตหนึ่งเนี่ยส่วนสูงตั้งใจที่จะสร้างประมาณฟุตหนึ่งนะครับ แล้วก็ เป็นไม้ที่สร้างนะครับ พร้อมกับบอนไซบ้านมดนะฮะไปเรียนรู้การคัดกิ่งเข้าลวดนะฮะแล้วก็มาลองสร้างดูปรากฏว่าได้ผลนะครับเดี๋ยวจะมานำเสนอให้กับทุกท่านกันแล้วกันวิธีการ นะฮะไม้กลุ่มนี้ก็สร้างง่ายดีแนะนำเลยนะครับ แล้วก็เพมหน้าไต้หวันนี้มันจะมีเพลี้ยแป้งเยอะมากนะครับ ที่ผมแจกคราวที่แล้วแจกกิ่งไปมันก็จะมีเพลี้ยติดไป นะได้ของแถมด้วย ที่ของผมอยู่มันก็มีเพลี้ยแต่ผมมียาตัวหนึ่ง ที่ผมไม่ต้องใช้พอดที่เหม็นผสมแบบคุณมดนะฮะ ผมก็ใช้สเปรย์เอาเดี๋ยวผมให้ดูยี่ห้อกันแล้วกันนะฮะ นี่ครับมันเป็นสเปรย์แบบเนี้ยผมก็ซื้อมาจาก ตลาดนั่นแหละนะครับป้องกันกำจัดศัตรูพืชป้องกันกำจัดแมลงรบกวนในบ้านป้องกันกำจัดมดปลวก แมลงปากดูดเพลี้ยอ่อนเนี่ยฮะเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเนี่ยครับ ยี่ห้อเกลียนะครับบอกเลย นะครับ นะ วิธีใช้ เขย่า ก่อนฉีดพ่นทุกครั้ง สวมผ้าปิดจมูก ใช้ฉีดพ่นตรงจุดเกิดปัญหาบริเวณป้องกันอย่างน้อยโอ้โห นะลืมเขย่าฮะใช้มานาน เอานะครับยี่ห้อนี้จะมี ยานะฮะตัวยาชื่อว่าไซเปอร์เมทรินนะฮะ 10% นะครับยาอันตรายนะฮะเพราะว่ามันไม่มีกลิ่น นะฮะไอ้ที่กลิ่นแรงอะพิษน้อยครับ ไม่มีกลิ่นอะพิษมากนะฮะเพราะนั้นเราก็ป้องกันสวมถุงมือ นะใส่แมสนะครับ ตัวนี้เอาอยู่ครับพอพ่นตรงจุดที่มันเป็นนะฮะ พ่นอย่างเงี้ย เราพ่นเป็นประจำสัก อาทิตย์ละครั้งหรือ15วันครั้งก็เอาอยู่ นะครับโฆษณาให้เขาด้วยนะฮะให้บริษัทด้วยนะครับ ถือว่าขอบคุณเขานะฮะผลิตยามาให้เราใช้ประมาณนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูกันแล้วกันนะฮะในรายละเอียดนะครับสร้างแล้วเป็นอย่างไรมากกว่าที่จะ บอกสอนนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มากกว่านะครับ อันนี้ผมตัดเผื่อ3ข้อก่อน พอเข้าลวดมันจะได้บิดได้นะครับ ถ้าตัดเลยทีเดียวเนี่ย นะไม่ค่อยดีครับ เวลาบิดแล้วไม่ได้ครับใบกิ่งช้ำ เนี่ยครับ เดี๋ยวตัดทีหลังได้ครับ นะครับเข้าลวดเลย อย่างเงี้ยครับ ทีนี้พอเข้าลวดแล้วริดใบไหม เดี๋ยวมันออกเองครับพอเราเข้าลวดแล้วเนี่ย มันต้องรีดใบออกนะครับเอาเฉพาะตัวโครงสร้าง นะไอ้ตรงที่เราจะใช้นะครับ ตรงไหนไม่ใช้เราต้องเอาออก โดยเฉพาะในช่วงของการคัดโครงสร้าง เอานะครับเสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งต้น นะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันโครงสร้างใหญ่กว่าหน่อย นะคืบหนึ่งครับ คืบหนึ่ง ก็เหมือนกันครับตัด อันนี้สองข้อเดี๋ยว สองข้อครับมันจะลงจังหวะไม่ต้องบิด นะครับ เอาสองข้อ นะครับ ก็ดูจังหวะ ถ้ามันยาวไปก็ดูจังหวะตก ของเวลาตาคู่ที่ออกข้างนะครับ จะไม่ต้องคัดยากนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้พา ดูไม้นะครับไม้จิ๋วไม้ขนาดเล็กขนาดจิ๋วก็ จะไล่ขนาดนี้นะครับผมแนะนำเลยว่าเพมหน้าไต้หวันเนี่ยแม้จะเป็นไม้ที่ เกลือนะครับที่ทุกคนก็เลี้ยงได้นะครับแต่ว่าคนที่จะสร้างให้สวยเนี่ย นะครับ ต่างหากที่จะต้องมาวัดกัน นะครับ การดูแลผมมองว่าเป็นไม้ฝึกหัดได้ทีเดียว เนี่ยครับ มาฝึกเข้าลวดอย่างเงี้ยครับดึงทีละกิ่งสองกิ่งเงี้ย นะครับความเก่าแก่การเวลาเป็นผู้สร้างครับ ฝีมือเนี่ยอยู่ที่มนุษย์นะครับ สร้างสรรค์นะฮะในลักษณะนี้ นะเดี๋ยวผมจะต้องมาเข้าลวดนะฮะตรงนี้ต้องมาเข้าลวดดึงทิศทาง ถ้าเราจัดในลักษณะนี้ไปไม้ก็จะสวยเองครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นมันจะมาเต็ม นะเต็มเองนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้นะครับสร้างงานไปด้วยกัน นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ได้ ทำไม้เพมหน้าไต้หวันนะครับเป็นไม้ที่ได้รับความนิยมสูงสุดมาในยุคสมัยหนึ่ง ปัจจุบันนี้เนื่องจาก มีเยอะนะครับ ใครก็สามารถสร้างได้แต่ในมุมผมแล้วมันเป็นไม้อมตะนิรันดร์กาลไปแล้วเพราะว่าสร้างเนี่ยสวยนะครับผิวเปลือกก็สวยใบก็สวยทุกอย่างสร้างได้ จะลงตัว นะครับถ้าสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่ท่านที่ต้องการสร้างงานบอนไซผมว่าไม้เพมหน้านี่นะเพมหน้าไต้หวันเนี่ยเหมาะมากที่สุดในการที่จะเริ่มต้นในการสร้างงานนะครับลวดก็ใช้ลวดแค่เบอร์ 0.5 เบอร์ 1 1.5 นะฮะเบอร์ 2 อย่างเงี้ยครับ นะเล็กๆแล้วก็เข้าลวดง่ายนะครับไม่ต้อง ยุ่งยากในการที่จะมาบิดดัดโค้งงอในส่วนของลวดเส้นใหญ่ๆนะครับก็ฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับทุกท่านครับสร้างงานไปด้วยกันนะสวัสดีครับทุกท่านครับ